มาติดตามผลของการแจ้งความที่เราได้เคยแจ้งดำเนินคดีความไปแล้ว จริงๆเราเคยแจ้งไปแล้วค่ะ
อ๋อแจ้งไว้แล้วอืม
แต่วันวันนี้คือไม่ใช่การแจ้งครั้งแรกค่ะ
แจ้งไว้นานหรือยังคะ
แจ้งไว้ประมาณเดือนหนึ่งได้แล้วอะค่ะประมาณใช่ค่ะ
เดือนที่แล้ว
ประมาณเดือนที่แล้วค่ะ ตอนนี้ก็อยู่ในขั้นตอนการสืบสวนสอบสวน
อืม
มันเกิดเหตุการณ์อะไรยังไงคะ
ก่อนหน้านี้มันเออ
ก็คือจริงๆต้องบอกว่าคดีที่เรามาแจ้งเป็นรูปแบบของคดีโกงค่ะอ่าฮะซึ่งก็เป็นเป็นการเกิดขึ้นระหว่างในตัวของ
เฮ้ย <clears throat> ไม่ไหว อืม
เรียกว่าเป็นเซลล์แล้วกันนะคะเซลล์ที่ทำงานกับบริษัทของเอ่อชาเม่ของเรานะคะ
ใช่
ก็คือเหมือนทุจริตนะคะ
อืม
ซึ่งเราก็ได้รวบรวมหลักฐานแล้วก็จริงๆอย่างที่บอกก็คือดำเนินการแจ้งไปเป็นช่วงตั้งแต่เป็นเดือนละแต่คือจริงๆเราไม่ไม่ได้ต้องการที่จะเอ่อเขาเรียกว่าอะไร
ไหวนะลูก
คือเราให้โอกาสมาแล้ว แล้วก็
ใช่ค่ะนานแล้วด้วย
นานมาแล้วใช่ค่ะ คือไม่ไม่เขาเรียกว่าเราให้การอะลุ่มอล่วยไปแล้ว ให้โอกาสให้เวลานะคะ แต่คือวันนี้เนี่ยเราต้องมาติดตามผลเพราะว่ามันเป็นระยะเวลาที่เราให้จำกัดมา
จริงๆเรารู้รู้ตอนไหนคะว่าแบบ
ตั้งแต่ช่วงปลายปีที่แล้วค่ะ ตั้งแต่ปลายปีที่แล้วคือเราก็เริ่มตรวจสอบได้ว่ามีมีเหตุการณ์อย่างนี้เกิดขึ้น เราก็เริ่มค่อยๆรื้อรื้อเอกสาร คือจะต้องตรวจสอบทั้งร้านค้าทั้งตัว dealer เราต่างๆ ที่ทางเซลล์ฝ่ายขายเนี่ยไปเก็บเงินมาแล้ว แล้วก็ไม่ได้ชำระผ่านเข้ามาในบริษัทนะคะ
อา
ก็ต้องใช้เวลาพอสมควรเลย จากวันนั้นจนวันนี้ก็ล่วงเลยมาหลายเดือนแล้วอะค่ะ ถึงจะมาถึงขั้นตอนนี้ คือเรียกว่าเราให้โอกาสมานานพอสมควรแล้วค่ะ
ค่ะ มูลค่าเท่าไหร่คะ คือจริงจริงๆถ้าเอาเป็นมูลค่าของเงินสดก่อนนะคะ
เยอะมาก
ที่เราเสียหายไปที่นับเป็นตัวเลขได้ตอนนี้ก็เกินห้าล้านแล้วค่ะแต่ว่ามูลค่าความ
ใช่ เท่าที่เท่าที่ค้นเจออยู่ตอนนี้นะคะ
อ่าฮะ แต่มูลค่าความเสียหายที่ได้รับผลกระทบหรือว่ามีผลต่อกิจการของชาเม่เรานะคะ ที่ต้องสะดุดหรืออะไรก็แล้วแต่เนี่ยก็คือมันนับมูลค่าไม่ได้จริงๆว่า
เกิน เกินสิบอะค่ะ
จริง ๆ เราไปเอะใจตรงไหนคะว่า
จริงๆเขาโกงมานะ
เอ๊ะ เริ่มมีอะไรแปลก ๆ แล้ว ถึงแบบ
อืมคือคือคือต้องบอกว่าทาง
มันจะต้องมีการโกงเกิดขึ้น
ทางเราทำเป็นรูปแบบของบริษัทอะค่ะเวลาที่มีลูกค้าไม่ได้ชำระเข้ามาตรงตามกำหนดหรืออะไรก็ตามอะนะคะ
ค่ะ ค่ะ
คือก็จะขึ้นเป็นระบบ ทีนี้เนี่ยด้วยความที่ปีที่แล้วชาเม่ขยาย
อืม
ขยายตัวเยอะมาก อย่างที่เรียนแต่สื่อได้ทราบหลายๆฝ่ายนะคะ คือเรามีการขยายช่องทางเยอะมาก dealer เกิดขึ้นเป็นพันๆรายในปีที่แล้ว ช่วงที่เราปลายปีสองพันสิบแปด
อ๋อใช่ใช่
แล้วทำให้บุคลากรหรืออะไรก็แล้วแต่เนี่ย คือยังไม่ครอบคลุมได้ ได้ ได้ทุกฝ่ายนะคะในตอนนั้น
ค่ะคือต้องเรียนอย่างนี้ค่ะ
เลยทำให้มีช่องว่าง ทำให้มีช่องว่างในการที่เขาสามารถทำตรงนี้ได้
ว่า อะฮะคือต้องเรียนอย่างนี้ว่าคือตอนที่เห็นที่บอกว่าตอนช่วงปลายปีเป็นหนึ่งนาทีค่ะที่ออกมาแล้วออกตามที่มันเข้ามาเนี่ยต้องบอกว่า